แฟนทั่วโลกปลื้ม หลังรู้ข่าวซุปตาร์หนุ่ม ควัก หนึ่งจุดห้า ล้านช่วยเหลือสังคม กรีน อัมเบรลล่า ชิลเดรน ฟาวเดชั่น ประธาน ฮวัง ยองกี ซึ่งเป็นตัวแทนองค์กรสนับสนุนเด็ก ประกาศเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ว่า JAY B บริจาคเงิน หกสิบ ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเด็กทั่วโลก ตามรายงานดังกล่าวมูลนิธิกรีน อัมเบรลล่า ชิลเดรน ฟาวเดชั่น ระบุ JAY B เวิลด์ทัวร์ จัดขึ้นในเอเชีย ยุโรป และอเมริกาใต้ เงินบริจาคจะถูกใช้เพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่ขาดแคลนในภูมิภาคนี้ เพื่อสานต่อความรักของแฟนๆ ในแต่ละทวีป จะใช้เป็นหลักสำหรับโครงการบรรเทาเหตุฉุกเฉินแผ่นดินไหวในซีเรีย